สวัสดีครับ ผมนายปาณภัทร ชนาพงษ์จารุนะครับ รหัสนักศึกษา หก เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า นะครับ รายวิชา Computer Aided Design นะครับ รหัสวิชา หนึ่ง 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 สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ วันนี้ก็จะมาวาดภาพแบบ Circle Through นะครับ ก็เข้าโปรแกรมนะครับ กด Sketch นะครับ เลือกเป็น Front Plane เหมือนเดิมนะครับ กดคำสั่ง Line นะครับ ลากเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็กด อี เอส ซี ออกจากคำสั่งนะครับ แล้วก็ครอบนะครับ เลือกเป็น Equal นะครับ ต่อมาก็กำหนดขนาดเส้นนี้นะครับ สี่สิบ นะครับ ต่อไปก็กดคำสั่ง Circle นะครับ กดจากจุดนี้นะครับ มาจุดนี้ แล้วก็กดจากจุดนี้ต่อเลยนะครับ มาจุดนี้ แล้วก็กด กดจากจุดนี้ต่อนะครับ มาจุดนี้นะครับ เอ ซี นะครับ ต่อมาก็เลือกเป็น Parameter Circle นะครับ แล้วก็กดจากตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ ทำไมครับ ตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ต่อไปก็มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ก็จะได้วงกลมวงในมานะครับ ต่อไปเราก็กดที่เส้นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการวาดรูปแบบ Circle Through นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ